อากับกิริยาแล้วให้คุยกันเองเลยดีกว่า พูดคุยกับนักร้องหลังกำแพงด้วยตัวเองเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้านักร้องหลังกำแพงได้กินชิปมังทอดกระเทียมเข้าไป เสียงจะประมาณนี้ครับผม
หนูหนูเคยเจอพี่ไหมคะ
เป็นเรื่องละ เป็นเรื่องละ
ไม่เคยครับ
แน่ใจนะคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับไง
พี่อายุเท่าพ่อหรือเท่าแม่หนูคะ
ทาโปทาทาทาโป
เฮ้ยชอบอ่ะชอบอ่ะชอบ
โหโคตรยากเลยเอ่อเห็นเห็นหนูมาตอนตอนหนูอายุกี่ขวบคะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
เคยมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
เก่งมากเก่งมาก
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีจริง ๆ หรือไม่มีแกล้งหนูคะ
จริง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 
ขอโทษนะ มิลลิก็ถามอะไรยาก
หนูหนูต้องการแบบสื่อไง
ๆ ทุกคำถามของมิลลิอ่ะพี่ลุ้นลุ้น
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
หนูต้องการรู้ว่าเขาคือใคร
เอางี้เขาเป็นรุ่นใหญ่มิลลิ
หนูรักพี่นะคะ หนูขอโทษนะคะ ถ้าหนูทำอะไรผิดไปเยโกหนูนะคะอ่ะทำงานในในวงการนี้มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
สี่สิบปี
สิบสี่ปี
สี่สิบปีโอ้โหโห โห จริงเหรอ
เขาเป็นรุ่นใหญ่จริง แต่เขาเต้นพริ้วมาก
พูดเป็นเล่นนะ
เรื่องจริง
ขอดูได้ไหมคะ แต่หนูดูไม่ได้
เราลองเต้นส่งไปส่งมาแล้วส่งให้เขาดูไหม
พี่เจี๊ยบคะลอง
อ่ะพี่นุ้ยพี่นุ้ย
ก่อนนะใครอ่ะ
โยนอินอ้าวป้าบ
จบไป จบจบจบกันไป
เลิศเลิศเลิศ
เต้นได้จังหวะถือว่าใช้ได้ครับ ผมให้บอกใบ้คนละคำเดียว
ขังข่าว กินกล้วย
ทำไมอ่ะพี่เจทำไมอ่ะ
กล้วย เจ็ดดี
กินกล้วย
ดูแหละ ไปครับ
เก่งค่ะ หล่อ
อินเตอร์
นก
เขียว
มือหอมมาก ดมมาแล้ว
ทำไมอ่ะพี่เจี๊ยบ
อ่ะ อันเนี้ยผมให้บอกให้บอกคำใบ้ไม่ให้บอกความรู้สึกตัวเอง คำใบ้คำใบ้คือหินหิน
อยากให้ดูหน้าสามีเขาเริ่มแดงนะ
เริ่มไม่รู้จะเรียกไงนะคำเดียวคำเดียวมือหอมมากบอมครับ
จิบจิบเต่า
น้ำแข็งค่ะ
น้ำแข็งครับ
สุดๆครับ
รักเขาฮะ
ไม่ยากเลยอ่ะ
หนูอะจริงๆแล้วตั้งแต่หนูฟังอะหนูมีชื่อแรกคือพี่เอะจิรากร
เอ๊ะจิรากร
รอพอพี่พอแบบคุยไปเรื่อยๆแล้วตอนแรกอะพอพี่บอกว่าเป็นดูโออะหนูรู้สึกถึงพี่ลิฟกับพี่ออย
ครับ
แต่ว่าหนูรู้สึกว่า เขาคนนี้ ถ้ามามันต้องอย่างนี้แหละ พี่เบิร์ดธงชัย
เก่งเก่ง
แบบสุดๆแบบพี่เขาร้องไห้
ฟันธงเลยไหมเอาชื่อจากพวกเราอีกเปล่า
เอาชื่อมาก่อนก็ได้ค่ะ
ให้เลือกห้าคนเลือกเอง
พี่หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับ
ติ๊กชิโร่ค่ะ
ติ๊กชิโร่ครับ
พี่โจลินค่ะ
โจรินครับ
พี่เบิร์ดธงชัย
ไม่คุยแล้วนะถ้าภาพโกหกกันอะ หลังจากนี้เจอไม่ทักไม่ไหวแล้วนะ
เชื่อพี่
หลังจากนี้จะไม่สนิทแล้วนะเออคนต่อไปครับ
พี่บอมค่ะ
บอมครับ
ออฟพงษ์พัฒน์
พี่ออฟพงษ์พัฒน์ครับ
อ่าพี่เต้ยค่ะ
พี่เต้ยครับ
ลำบากใจพี่มากเลย
มันยังประคองศอกตัวเองไม่อยู่เลย
อ่าไอซ์พาริสครับ
ไอซ์พาริสครับ
ไอซ์พาริสพี่เต้ยไม่ร้องไห้ขนาดนี้ พี่นุ้ยค่ะ
พี่นุ้ยครับ
ใครที่ทำให้เต้ยร้องไห้ได้ใครที่ทำให้พี่เจี๊ยบทิ้งผัวได้ อาแอดสมบัติเมธานีครับ
ผมให้แค่ห้าคนนี่คือชื่อที่พวกเรายินดีจะให้กับน้องบิลลี่ครับน้องรักของพี่ต้องฟันธงครับหลังกำแพงคือใครครับ
เขาทำงานตรงนี้มาสี่สิบปีเพราะฉะนั้นเขาต้องมีอายุมากกว่าสี่สิบปีอย่างแน่นอน
อืม
พี่เบิร์ดธงชัย
ฟันธงเลยนะ
พี่เบิร์ดธงชัย
ฟันธงว่านักร้องหลังกำแพงคือพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์มาดูครับจะ win หรือจะ fail ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ตัวหอมมาก
Rolling with the fatness, you don't even know what the half is. You gotta pay to play just for shawty bam bam to look your way. I like the way you work it, trump tight all day, every day. You're blowing my mind, maybe in time, maybe I can get you in my ride.
I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it, bag it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it, bag it up, girl.
I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it.
No diggity, I gotta bag it, bag it up, girl.
I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up.
Cause that my team, seven rows deep, fighting first class from New York City to Black Sea. What you know about me? Not a motherfucking thing. Cartier wooden frames, spotted by my shorty ass from me. Icy gleaming pinky diamond ring. We be the baddest click up on the scene. And you getting bored with this fake ass boy. I show and prove, no doubt. How ridiculous you so. Please accuse if I come across rules, that's just me. And that's how the player got to be. Staying kicking game with a capital G. As the people's on my block, I'm as real as can be. Where was born? Faking move never been my thing. So Teddy, pass the word to your aunt Chauncey. I've been standing in the court, let's say around three thirty. Queen Pen and Black Sea is no diggity.
I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up.
เอาทุกคนสู้ครับแจ็คสันครับ
<laughs>
โอ้โห
Yes.
ขนลุกไปหมดเลย สวัสดีครับ
Oh my god.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครับ ถือว่าเป็นการ celebrate ของรายการ The Wall Song
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
ร้องข้ามกำแพงครับ
ยิ่งใหญ่มาก
จริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านเช่นกัน และพวกคุณน่าจะได้เห็นคนที่อยู่ในสตูดิโอเช่นกัน นี่คือความรู้สึกจริง ๆ ครับ เป็นไงบ้าง เปิดมาเป็นแจ็คสัน
Oh my หนูเพิ่งคุยกันเมื่อเช้าเลยอ่ะ แบบเพิ่งเพิ่ง พิมพ์คุยกัน
You just talked this morning, right?
Yeah, we just we just texting.
We just talk.
Yeah.
She said, "You're busy, right?" And I said, "No, I'm in hotel."
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
And I, and I just said, "Okay, that's is good for you, for you to like relax or something
In hotel, right?
Yeah.
because he worked so hard." And why? ทำไมมาอยู่ที่ได้เนี่ยไม่เข้าใจเลย
คือเมื่อเช้าเพิ่งคุยกันคือพิมพ์พิมพ์คุยกัน
ใช่เพิ่งพิมพ์คุยกัน
ใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าอยู่ที่โรงแรม
ใช่
แล้วปรากฏมามาอยู่ที่นี่ครับ How's that? How how you come here?
I lied to her.
Yep.
And I'm as same age with your father.
อ่าฮะอายุที่เขาตอบไง อายุเท่าอายุเท่า ชอบชอบเป็นมีมอ่ะกูเป็นมีมอ่ะ
แล้วพี่เต้ยเพิ่งพี่เต้ยเพิ่งคุยกับหนูว่าแบบ he's really like you, he really, uh, really love you so much, so that's why he's crying.
I love you too, man.
Yo, he just told me at the morning and I just, oh, but I didn't think about you.
ไปอีกแล้ว
I go, I go, I
Yep.
โอ้ my god ทำไมอ่ะ
I. Her name is I. His name is In. And of course, do you know Pinui?
ไปไปเร็ว
Pinui.
ตาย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 
ฮันน่าครับฮันน่าโอเคเจดไมค์ครับ
Oh my god. Oh my god.
And โอบครับ จอรินครับ
ใช่ใช่ใช่
And this is her husband.
Oh, I'm sorry.
Her name is Jeff. โอเคนะ โอเคนะ โอเค thank you. It's Rick. Thank you.
มือหอมมากพี่
อุ้ยพี่มือหอมจริงว่ะ
คุบหายวันนี้
ไม่เอาค่าตัวแล้วค่ะ
บัตร ห้าร้อย ด้วยได้ไหมฮะ Can Can you go to there and check their hand?
Oh, go?
อุ้ยตายแล้ว
I like the way you work it.
โอ้ nice มาก
Hi, hi.
บัตรห้าร้อยคือคุ้มยิ่งกว่า
No diggity, I gotta back it up. I like the way you work it, no diggity.
I gotta bag it up.
I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up.
ผมว่าตอนนี้คนที่ดูอยู่ที่บ้านหรือเราอากาเซ่น่าจะฟินไปตามๆกันแล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่าร้องข้ามกำแพงนี้เราไปอีก next level แล้วนะ เราไปแบบ world class แล้วแหละเอางี้ฮะ
สุดๆไป แล้วอ่ะมัน beyond มากจริง ๆ
I have to say that thank you for coming and welcome to the Thewallsong. And please, it's really pleased to meet you here.
No, it's my honor to be here, and I'm,
Thank you.
I, I'm so happy. I wish we can sing longer. Yeah.
You want to say something to your fan in Thailand and all other fans here?
No, it's honestly this time in Thailand. Thailand. I haven't been in Thailand as a as myself, you know, as as a solo artist, and this is the first time I think in three years. And it's so happy, and it's crazy that how you know everyone so passionate and and showing love to me. So I'm so honored, you know, so blessed to have everybody. I'll try harder as an entertainer, as an artist. Thank you, really. Uh, I hope everybody, you know, stay healthy. And this is a very uh, crazy show, and I love it. And always, always been a fan and will be a fan. And I love you guys a lot. Thank you.
ขอบคุณมากครับ
Yeah.
นี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงแฟนๆทุกคนรวมไปถึงแฟนๆของรายการร้องข้ามกำแพงด้วยนะ
ขอนิดนึงนิดนึง นิดนึง ใจเย็นๆ นิดนึง
ยังไงยังไง
นุ้ยมีอะไรบางอย่างจะบอกกับเขา
ได้จ้ะ พี่นุ้ย wanna say something to you.
แฟนๆ ทุกคนรักคุณมากๆ เลย ตั้งแต่คุณมาก็คือคุณได้ใจแฟนๆ ทุกๆ คนมากๆเลยแล้วทุกคนก็ติดตามผลงานของคุณ
ครับ
แล้วก็ฝากนุ้ยมาเสมอว่าตั้งแต่ที่เราพบกันวันแรกว่าเมื่อไหร่จะเอาทุเรียนมาให้คุณสักที
ดูเรียนพูดเป็นเล่น
ขอทุเรียนฮะ เออ ทุเรียนฮะ For you แจ็คสัน
Oh my God.
Love พี่แจ็คโอ้
For me?
For you.
This one is different three species. Is a monthong, is a chini, and is a ganyao. You want to taste?
I will, I will, I will eat it in the hotel
อ่า
tomorrow.
At a hotel.
เดี๋ยวพี่นุ้ยกินแทน
They, they, just speed, speed.
เนี่ยนะ
เดี๋ยวป้อน เดี๋ยวพี่นุ้ยกินให้ดูว่ากินทั้งเปลือกกินยังไง
มันอันตรายอ่ะ
อันตรายโอ้ป้อน โอ้โห ตายแล้วโอ้แล้วเขากินแบบผู้ดีเนาะ
Are you ready?
Yes, I'm ready.
One more time, one more time, one more time, one more time. Uh,
Oh!
Thank you.
โอ้ย
บัตรห้าร้อยกรี๊ดได้ ห้าพัน มากเลยนะฮะ You you love him?
Of course.
He's very nice.
I know. You love you love him?
No, no.
ทำไมทำไมทำไม
เอ่อเขาเป็นคน
ไอเฮียโอเป็นคนจริง ให้ฝากผลงานดีกว่านะครับ ขออนุญาตเริ่มจากมิลลิดีกว่า ตอนนี้ติดตามผลงานอะไรมิลลิได้บ้าง แล้วบอกแทนทีมงานก่อนเลยมิลลิคือความภูมิใจของพวกเราเลยคือตอนนี้ไประดับ global แล้วอ่ะ นี่คือความตั้งใจของน้องเขาจริงๆ และเขาทำได้นี่คือสิ่งที่พวกเราโคตรภูมิใจเลย ผลงานตอนนี้ครับติดตามอะไรของมิลลิได้บ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็เอ่อกำลังทำอัลบั้มอยู่นะคะ ก็คิดว่าเสร็จภายในปีนี้นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าคงมีอะไรสักอย่างที่ทำร่วมกับคนนี้นะคะ ก็
อ่าให้บอกแค่นี้
รอติดตาม
ให้ฝากผลงานหน่อยครับแจ็คสันครับ ตอนนี้ติดตามอะไรแจ็คสันได้บ้างครับ
Uh, I have uh, an album coming up in September. Oh, wait, let me say hi to everybody. สวัสดีครับ พี เจ ละครับ and Jackson Wang ละครับ And uh, I have an album called Magic Man, uh, September, coming out September. So if you guys are free, you know, maybe check it out sometime. Thank you.
โอเคครับ
Yeah. Yeah.
September นี้ก็ติดตามผลงานกันได้เลย วันนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่แจ็คสันมารายการของเราขอเสียงปรบมือกับแจ็คสันด้วยครับ และไม่น่าเชื่อ mission สุดท้ายครับถือว่า fail แต่ผมว่าเป็นการ fail ที่มีความสุขมากเลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมฉลอง หนึ่งร้อย อี พี กับรายการร้องข้ามกำแพงนะครับ ขอบคุณมากครับ thank you Jackson ขอบคุณมิลลิมากนะครับ และความสนุกแบบนี้ครับ จะเจอเจอกับคุณทุกคืนวันพฤหัสนะครับสองทุ่มห้านาที วันนี้ลาทุกคนไปก่อนอย่างมีรอยยิ้มและมีความสุขเจอกันใหม่พฤหัสหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับว้าวเอาทุกคนฉลองร่วมกันกลางเวที
No diggity, I gotta back it up.
No diggity, I gotta bag it up, bag it up. I like the way you work it.
I like the way you work it, no diggity, I gotta bag it up, yeah.
No diggity, I gotta bag, bag it up, girl.
I like the way you work it, no diggity, I gotta bag it up.
Oh, bag it up.
I like the way you work it,
No diggity, I gotta bag it up, yeah.
no diggity. Gotta back it up.
Bag it up.
I like the way you work it, no diggity.
Yeah, yeah.
I gotta back it, back it up, girl.
I gotta bag it up, bag it up.
The way you work it, no diggity.
Yeah, no diggity, I gotta bag it up, bag it up.
I gotta back it up. I like the way you work it. I gotta back it up.
I gotta bag it up.
ขอถ่ายรูปรวมนะครับ
Pushing fat rice, ain't no surprise, ain't no surprise. I like the way you work it, no diggity, I gotta back it up. I like the way you work it, no diggity, I gotta back it up.
สวัสดีครับ Oh, น้ำน้ำเปล่า I love น้ำเปล่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> Okay, got it.
หนึ่งร้อย อี พี ของรายการ Thewallsong ร้องข้ามกำแพง เพราะรายการนี้จริงๆแล้ว ผมไม่อยากเรียกมันว่ารายการด้วยซ้ำผมรู้สึกว่านี่คือหนึ่งวิถีชีวิตนะครับของคนที่ดูทีวีในคืนวันพฤหัสหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับที่เขามีความสุขแน่ๆและผมเชื่อวันนี้อย่างน้อยๆพวกเราทุกคนที่อยู่ในสตูดิโอรวมไปถึงทีมงานทำให้พวกคุณอย่างน้อยๆก็ยิ้มได้ไปอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
I love Wallsong!
คือวันนี้ได้เจอพี่แจ็คสันหวังคือคือขอบคุณทาง Workpoint มาก ๆ ครับ
คำแรกสุดที่เขาร้องขึ้นมา เต้ยคือไปแล้วนะคำแรกคำเดียวพยางค์เดียวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่บวกกับเห็นเงาด้วย อุ้ยเขาจะไปแล้ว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 
จริงเหรอเขาจะ
เขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้ว เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลัง
คันนู้นคันนู้น
เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเขาแป๊บนึงนะ
บ๊ายบาย แต่เขาเป็นคน nice มากเลยอะ ชอบความ nice ของเขาสุดๆเฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกว่า
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะถอยมาหาผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาปาก
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะมาหาผมจริงเหรอ
นะ ไปเข้าไปถ่ายรูปให้ไป
อ่า
Let's take a picture.
มาเร็ว
Thank you so much.
มึงไม่ได้แล้ว
เฮ้ย โอ้ยน้องมันไปอีกแล้ว น้องร้องไห้
คือคือเขาไม่คิดว่าเขาจะหยุดรถแล้วก็
เขาตรงมาหามึงเลยแหละเขาตรงมาหามึงเลย เขาตรงมาเลยอ่ะ ตายแล้วน้อง ตายแล้วน้อง
โอเคโอเค
โอ้ยคอมพีแล้วนะ
คอมพิวแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณเวิร์กพอยต์มาก
สัปดาห์หน้า